กองกำลังกะเหรี่ยงคุมตัวผู้กำกับโจ้หนีซุกคาสิโนฝั่งเมียวดีเตรียมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีล่าสุดมีรายงานว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์ทนแรงกดดันในการติดตามไล่ล่าตัวไม่ไหวจึงได้แจ้งพิกัดที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องต้นพบไปกบดานยังคาสิโนแห่งหนึ่งภายในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาโดยขณะนี้ทางการไทยกำลังติดต่อประสานงานให้นำตัวกลับเข้ามาผ่านทางชายแดนแม่สอดจังหวัดตากเบื้องต้นคาดว่าอาจต้องใช้เวลาในการประสานงานเบื้องต้นพลตำรวจเอกสุชาติได้บินด่วนจากกรุงเทพกลับไปยังจังหวัดนครสวรรค์เพื่อรอสอบสวนและติดตามความคืบหน้าในคดีนี้รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ทางกองกำลังกะเหรี่ยงที่ประจำอยู่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เข้าควบคุมตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้หลังจากหลบหนีข้ามชายแดนซ่อนตัวยังคาสิโนแห่งหนึ่งโดยทีมสืบสวนอยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีเบื้องต้นคาดว่าจะส่งตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์กลับมาภายในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ